สวัสดีครับขอต้อนรับกลับสู่ช่องของเรากันอีกครั้งนะครับรายการของเราเป็นรายการที่นำเสนอข่าวสารฟุตบอลต่างประเทศนำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับฟังกันแต่ก่อนอื่นอยากจะขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามสั่นกระดิ่งให้กับช่องของเรากันเยอะๆนะครับทาง YouTube จะได้เพิ่มการมองเห็นให้กับช่องของเราให้มากขึ้นทำให้เพื่อนๆที่ไม่เคยมองเห็นช่องของเราจะได้มองเห็นช่องของเรากันมากขึ้นเรื่อยๆก่อนที่เราจะไปฟังข่าวสารฟุตบอลกันเราไปดูผลฟุตบอลที่ลงเล่นกันเมื่อวานนี้กันก่อนดีกว่าเมื่อวานนี้มีฟุตบอลรายการยุโรปสองรายการที่น่าสนใจรายการฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบเพลย์ออฟนัดแรกและรายการฟุตบอลยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบเพลย์ออฟนัดแรกเช่นกันเดี๋ยวเราไปดูคู่ที่น่าสนใจของฟุตบอลทั้งสองรายการนี้กันเรามาดูผลฟุตบอลยูฟ่ายูโรปาลีกรอบเพลย์ออฟนัดแรกกันก่อนทีมสตาร์โดเน็ตเปิดบ้านเสมอกับทีมมาร์เซย์สองประตูต่อสองทีมกาลาตาซารายเปิดบ้านชนะทีมสปาร์ตาปรากสามประตูต่อสองทีมโรม่าบุกไปเสมอทีมเฟเยนูร์ดหนึ่งประตูต่อหนึ่งทีมลองเปิดบ้านเสมอทีมไฟบวกศูนย์ประตูต่อศูนย์ทีมเบนฟิก้าชนะทีมตูลูสสองประตูต่อหนึ่งและทีมเอซีมิลานเปิดบ้านชนะทีมแรนสามประตูต่อศูนย์ข้ามมาดูผลฟุตบอลยูฟ่าคอนเฟอเรนซ์ลีกรอบเพลย์ออฟนัดแรกกันทีมแฟรงก์เฟิร์ตบุกไปยันเสมอกับทีมยูนิยงแซงชิลัวสองประตูต่อสองทีมราอันเบติสแพ้คาบ้านต่อทีมดินาโมซาเกร็บศูนย์ประตูต่อหนึ่งและทีมอาแจ็คเปิดบ้านทำได้แค่เสมอกับทีมโบโดกลิมสองประตูต่อสองส่วนผลบอลคู่อื่นๆรายการอื่นๆเพื่อนๆสามารถดูผลได้จากทางหน้าจอได้เลยนะครับตอนนี้เราไปฟังข่าวสารฟุตบอลกันเลยดีกว่า ข่าวแรกประจำวันนี้เราไปกันที่ทีมแอสตันวิลล่ากันเป็นข่าวดีข่าวใหญ่ของพวกเขาเลยทีเดียวเมื่อทางสโมสรแอสตันวิลล่าได้ออกแถลงการประกาศว่าไทโรนมิงนักเตะกองหลังทีมชาติอังกฤษอายุ สามสิบ ปีของทีมแอสตันวิลล่าได้กลับมาฝึกซ้อมครั้งแรกได้แล้วโดยหวังว่าเขาจะมีความพร้อมและมีความฟิต หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ โดยเร็วที่สุดนับว่าเป็นสัญญาณที่ดีของอูไนเอเมรี่ด้วยเพราะตอนนี้พวกเขามีนักเตะบาดเจ็บมากมายหลายคนเหลือเกินข่าวนี้ทางช่อง เอช ดี Channel ก็ขอเอาใจช่วยให้เขาเรียกความฟิตเรียกฟอร์มการเล่นให้กลับมาลงช่วยทีมเร็วๆนะครับแต่ไม่ต้องรีบร้อนเพราะเขาเจ็บมานานมากคงต้องใช้เวลาในการเรียกความฟิตอีกสักพักหนึ่งเขาเจ็บเข่า เอ ซี แอล ตั้งแต่เกมแรกของพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้นัดที่ทีมแอสตันวิลล่าบุกไปแพ้ทีมนิวคาสเซิลหนึ่งประตูต่อห้าเมื่อวันที่ สิบสอง เดือนสิงหาคมปี สองพันยี่สิบสาม ที่ผ่านมาเลยทีเดียว ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมคริสตัลพาเลสทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษสโมสรคริสตัลพาเลสทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้ตัดสินใจออกแถลงการประกาศปลดรอยฮอดสันผู้จัดการทีมคริสตัลพาเลสชาวอังกฤษอายุ เจ็ดสิบหก ปีอย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วและหลังจากที่ประกาศปลดรอยฮอดสันได้ไม่นานสโมสรคริสตัลพาเลสทีมในพรีเมียร์ลีกอังกฤษได้มีการออกแถลงการประกาศแต่งตั้งโอลิเวอร์กลาสเนอร์ผู้จัดการทีมชาวออสเตรียอายุ สี่สิบเก้า ปีให้เขาเข้ามารับตำแหน่งผู้จัดการทีมคริสตัลพาเลสคนใหม่อย่างเป็นทางการเรียบร้อยแล้วเช่นกันโดยเขาจะได้สัญญาคุมทีมพาเลสเป็นระยะเวลานานถึง สอง ปีด้วยกันข่าวนี้ทางช่อง เอช ดี Channel ของเราได้มองว่าไม่รู้ว่าเป็นการตัดสินใจที่ผิดพลาดของทีมพาเลสที่ดึงเอากลาสเนอร์มาคุมทีมหรือไม่เพราะเขาไม่เคยมีประสบการณ์คุมทีมในอังกฤษเลย เขามีประสบการณ์การคุมทีมในลีกประเทศเยอรมัน และในลีกประเทศออสเตรีย และอีกทั้งการคุมทีมที่ต้องหนีตกชั้น น่าจะต้องใช้ผู้จัดการทีมที่มีประสบการณ์ในลีกนั้นๆ เพราะว่าผู้จัดการคนนั้นจะได้ไม่ต้องปรับตัว อีกทั้งนักเตะของพาเลสจะได้ไม่ต้องปรับตัวเข้าหาผู้จัดการทีมคนใหม่มากจนเกินไปด้วย คงต้องมารอดูกันว่า เมื่อจบฤดูกาลนี้แล้ว ทีมพาเลสจะสามารถจบอันดับที่เท่าไหร่ ข่าวต่อไปเป็นข่าวของทีมปารีสแซงต์แชร์กแมงที่เกี่ยวข้องกับทีมทั่วทั้งยุโรป ฟาบริซิโอโรมาโนได้ออกมารายงานว่า คิลิยัน เอ็มบัปเป้นักเตะกองหน้าของทีมปารีสแซงต์แชร์กแมงได้มีการแจ้งต่อนาเซอร์ อันเคไลฟีประธานสโมสร เปแอสเช แล้วว่า เขาต้องการออกจากทีมหลังจบฤดูกาลนี้ในรูปแบบฟรีเอเย่นต์เพียงแต่การเจรจาข้อตกลงเงื่อนไขในการย้ายออกจากทีมนั้น ยังไม่ได้ข้อสรุป และจะมีการประชุมเพื่อหาข้อสรุปอีกครั้งในเร็วๆนี้ และทางนาเซอร์ อันเคไลฟีเองก็ไม่ได้มีการยื่นข้อเสนอเพื่อให้นักเตะอยู่กับทีมต่อไป และได้มองไปในแง่ดีว่า การปล่อยนักเตะให้ออกไปจากทีม จะทำให้ทีมปารีสแซงต์แชร์กแมงประหยัดเงินไปได้ สองร้อย ล้านยูโรต่อปีเลยทีเดียว ส่วนเงินเดือนที่นักเตะจะได้รับจากทีมเรอัลมาดริดทีมในลีกสเปน เขาจะได้เงินเดือนที่ต่ำกว่าข้อเสนอที่นักเตะได้ตกลงกับทีมชุดขาวเมื่อปี สองพันยี่สิบสอง และมีมูลค่าน้อยกว่าที่นักเตะได้รับจากทีม เปแอสเช ในปัจจุบันอย่างมหาศาลเลยทีเดียว ทีนี้มันมีข่าวลือออกมาว่า นอกจากคิลิยัน เอ็มบัปเป้ที่จะออกจากทีมหลังจบฤดูกาลนี้แล้ว ก็จะยังมีหลุยส์กัมโปสผู้อำนวยการสโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมงจะลาออกหลังจบฤดูกาลนี้ด้วยเช่นกัน แต่ฟาบริซิโอโรมาโนก็ได้ออกมาบอกว่า เรื่องนี้ไม่เป็นความจริง ผู้อำนวยการสโมสรรายนี้จะยังคงอยู่กับทีมต่อไป เพราะตัวของกัมโปสเขายังอยากที่จะอยู่กับทีม เปแอสเช ต่อไป เพื่อสานต่อโปรเจกต์ของเขาที่ เปแอสเช และต้องการพาทีมปารีสแซงต์แชร์กแมงคว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกให้ได้เสียก่อน ที่นี้เมื่อท่านประธานเป้ได้ประกาศลาทีม เปแอสเช หลังจบฤดูกาลนี้แล้ว ก็ได้มีสื่อต่างๆเปิดเผยรายชื่อที่ทีม เปแอสเช จะคว้าตัวเข้ามาแทนท่านประธานเป้ เดวิดออนสตีนผู้สื่อข่าวของสื่อเอธเลติก ยู เค เขาได้รายงานว่า สโมสรปารีสแซงต์แชร์กแมงได้วางตัววิกเตอร์ โอซิมเฮนกองหน้าของทีมนาโปลี ให้เข้ามาแทนที่ของคิลิยัน เอ็มบัปเป้นักเตะกองหน้าของทีม ที่เตรียมจะย้ายออกจากทีมหลังจบฤดูกาลนี้ ด้วยมูลค่าตัวที่ หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านยูโร ซึ่งเป็นค่าฉีกสัญญาของโอซิมเฮน ซึ่งเดวิดออนสตีนได้บอกอีกว่า หลังจากที่ทีม เปแอสเช ปล่อยตัวเอ็มบัปเป้ให้ออกจากทีมแล้ว จะทำให้ทีมลดภาระค่าใช้จ่ายอย่างมหาศาลเลยทีเดียว จนทำให้สามารถจ่ายค่าฉีกสัญญา หนึ่งร้อยสามสิบ ล้านยูโรได้ เพื่อดึงตัวโอซิมเฮนให้เข้ามาร่วมทีมได้อย่างสบาย ซึ่งทางด้านเจสันเบิร์ดผู้สื่อข่าวของสื่อเทเลกราฟได้บอกว่า การที่ทีม เปแอสเช อยากที่จะคว้าตัวโอซิมเฮนให้มาร่วมทีมนั้น จะส่งผลกระทบต่อทีม chelsea โดยตรง เพราะพวกเขาเองก็ต้องการคว้าตัวโอซิมเฮนให้เข้ามาร่วมทีมด้วยเช่นกัน ส่วนทางด้านโลอิกซานซี่ผู้สื่อข่าวของสื่อเลกิป สื่อทางฝั่งฝรั่งเศส ได้มีการเปิดรายชื่อนักเตะรายอื่นๆ ที่นอกเหนือไปจากการหาตัวแทนของเอ็มบัปเป้อีกด้วย ไม่ว่าจะเป็นบรูโน่ กิมาไรนักเตะมิดฟิลด์ทีมนิวคาสเซิล โมฮัมเหม็ด ซาลาห์นักเตะกองหน้ากึ่งปีกของทีมหงส์แดง liverpool เบนาโตซินวานักเตะมิดฟิลด์ของทีมเรือใบสีฟ้า และกาบี้นักเตะมิดฟิลด์ของทีมบาร์เซโลนา ซึ่งทางสื่อเอตเลติก ยู เค ก็ได้มีบอกไว้เช่นกันว่า ทีม เป เอส เช สนใจมิดฟิลด์รายนี้จากทีมบาร์เซโลนาจริง เรื่องนี้ เอช ดี Channel ของเรามองว่า ตลาดซัมเมอร์น่าดูเดือดมากจริงๆ ไม่ใช่แค่นักเตะที่ต้องแย่งกันอย่างเดียวเท่านั้น ก็ยังมีผู้จัดการทีม และผู้อำนวยการสโมสรที่ต้องแย่งกันดูเดือดด้วยเช่นกัน เป็นยังไงบ้างครับกับข่าวที่ทางช่องของเราได้นำมาเสนอให้เพื่อนๆได้รับฟังกัน ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ขอให้เพื่อนๆช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม สั่นกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของเรากันด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ